หญิงสาวผู้แสนงดงามยิ้มเบาๆแล้วเขี้ยวยาวก็ยื่นออกมา เธอค่อยๆ บิดเอวอย่างอ่อนช้อย บาดแผลบนร่างกายทั้งหมดก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ แท้จริงแล้วเธอคือแวมไพร์ และสามีของเธอมีพลังยิ่งกว่านั้นหลายเท่า เพียงก้าวออกมาจากเปลวไฟ แม้แต่ใบหน้าที่ถูกเผาไหม้ก็กลับคืนสภาพเดิมได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเขาคือท่านเคานต์แดรคูล่าบรรพบุรุษของเหล่าแวมไพร์ในตำนาน แม้จะมีพลังเหนือใครในโลก แต่เขากลับไร้ทายาทมาตลอดหลายศตวรรษ ไม่มีผู้ใดสามารถสืบทอดสายเลือดของเขาได้ แม้จะมีเจ้าสาวหลายคน แต่ไม่เคยมีบุตรเกิดขึ้น ต่อให้ตั้งครรภ์ทารกก็จะระเบิด และตายทันทีหลังคลอด เพื่อทำลายคำสาปจากพระเจ้าแดรคูล่า จึงตามหาพี่น้องมนุษย์คู่หนึ่งที่มีสายเลือดพิเศษ และวางแผนจะใช้พวกเขาเป็นร่างเพาะพันธุ์ เมื่อสมเด็จพระคาร์ดินัลทราบเรื่องนี้ เขาจึงส่งนักล่าแวมไพร์ผู้แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น ไปจัดการนั่นคือ Van Helsing และเมื่อถึงที่หมายเขาถือหน้าไม้ยิงต่อเนื่องที่ชุบด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขาลงมือ แม้แต่นางพญาแวมไพร์ก็ยังไม่อาจรอดพ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามพายุโลหิต